เพื่อนๆคิดว่าแท้งหนึ่งตัวจะทำ ซี ซี ต่อเนื่องได้กี่รอบกันครับ
อย่างมากก็แค่สามหือสี่รอบ
ไม่ใช่ครับ
หือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ารอบแล้วไกลขนาดนี้เลยเหรอ
เพื่อนๆคิดว่าแท้งหนึ่งตัวจำเป็นต้องมีความสามารถฟื้นฟูเลือดโดยไม่จำเป็นต้องกลับบ้านไหมครับจำเป็นต้องมีความสามารถลากซูไหมเพื่อลุม kill ไหมครับจำเป็นต้องมี damage มากถึง สี่พัน หน่วยด้วยไหมครับหรือว่าจำเป็นต้องมี Ultimate Skill ที่สามารถทำ slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้กว้างถึง สิบสอง เมตร และสามารถ stun ได้ถึง สอง รอบติดต่อกันด้วยหรือเปล่าครับท่านเพื่อนคิดว่าจำเป็นวันนี้ผมขอนำเสนอ Y'bneth ต้นไม้ผีเปรตว่าแต่อลิสอยากสูงขึ้นไหมครับ
อีผี
เพื่อนๆเคยประสบปัญหาทำไมเล่นต้นไม้ไม่แรงไม่พุ่ง stun ต่อเนื่องเหมือนคนอื่นอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่แรงเลยพี่มากค่ะช่วยหนูด้วย
อันนี้คนละเรื่องครับ
โอ้
อย่างแรกเพื่อนๆต้องทราบก่อนครับว่าการใช้ skill โดน creep หนึ่งตัวจะได้รับหนึ่ง stack โดน creep สามตัวได้รับสาม stack และโดนฮีโร่ศัตรูหนึ่งตัวจะได้รับสอง stack ครับซึ่งการเก็บ stack นี้ skill สองกับ ultimate skill ก็เก็บ stack ได้เช่นกันนะครับ
แล้วยังไงต่อเหรอ
โดยถ้าหากเพื่อนๆใช้ skill หนึ่งโดน creep สามตัวฮีโร่ศัตรูหนึ่งตัวจะได้รับครบห้า stack ส่งผลให้ skill หนึ่งถูกอัปเกรดเป็นขั้นที่สองทันที ซึ่งเมื่อกดใช้จะเป็นการพุ่ง stun แบบนี้ครับส่งผลให้การ combo พื้นฐานจะเริ่มจากการใช้ skill หนึ่งเก็บ stack กับ creep ก่อน จากนั้นกด skill หนึ่งพุ่ง stun กด skill สองตบ stun โดยก่อนที่จะตบแนะนำให้มี creep สามตัวเพื่อเก็บ stack ให้ครบจึงสามารถใช้ skill หนึ่งพุ่ง stun แบบนี้ต่อได้ครับจากนั้นกด ultimate skill ยิงเม็ดมะยม ตามด้วยการกด skill หนึ่งพุ่ง stun และกด skill สองตบแบบนี้ครับ
นี่นะเรื่องพื้นฐาน
ขอไปต่อที่ combo ทำจังหวะผลักเข้าป้อม เริ่มจากกด flicker เข้าหาศัตรู กด skill สองตบ stun กด skill หนึ่งแทง กด skill หนึ่งพุ่ง stun กด ultimate skill ยิงเม็ดมะยม กด skill หนึ่งพุ่ง stun สองรอบ กด skill สองตบ และกด skill หนึ่งพุ่ง stun ครับ ขอไปต่อที่ combo เคลียร์ creep ครับ เริ่มจากให้เดินมาด้านข้างของ creep กด skill สองตบ กด skill หนึ่งแทง และกด skill หนึ่งพุ่ง stun แบบนี้ครับ
เธอมันเก่งมากมีซิผีเปรต
นอกจากนี้ในระหว่างการใช้ Ultimate Skill ท่านเพื่อนกดยกเลิกพร้อมกับกด skill หนึ่งพุ่งทันทีเม็ดมะยมที่ลอยค้างจะเก็บ stack ต่อให้ ส่งผลให้สามารถกด skill หนึ่งพุ่งสองรอบติดต่อกันได้แบบนี้เลยครับ
สุดยอด
สุดท้ายนี้ต้นไม้ผีเปรตจะมีความสามารถเพิ่ม damage skill สองตามจำนวนศัตรูที่โดนตบ และมีความสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตขณะเข้าพุ่มโดยสำหรับเซต item rune พลังแฝงที่ผมขึ้นให้นี้ จะเน้นไปที่เพิ่มพลังชีวิตจากการที่ทุก skill ของต้นไม้ผีเปรตแรงขึ้นตามพลังชีวิตของตัวเองครับ โดยสำหรับ skill Challenger นั้นเพื่อนๆสามารถใช้ flicker เพื่อพุ่ง stun ทำจังหวะระยะไกลแบบนี้ หรือว่าใช้ Execute เพื่อมาลาส
อืม
โอ้เพื่อมาเพิ่ม damage ให้กับทีมแบบไหนก็ดีหมดครับ
ว่าแต่ skin ใหม่ต้นไม้เหรอน่ากลัวจัง
ใช่ครับ skin ใหม่ Y'bneth เปรตเพียงเพื่อนๆทำกิจกรรมที่จะเริ่มศุกร์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ก็รับไปได้เลยครับ skin เปรต Y'bneth บอกเลยครับว่า skin น่าเกรงขามสุดๆเลยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ